สวัสดีครับทุกคน ผม sweetpea เอง วันนี้เราก็อยู่กับเกม New World นะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้กัน New World Close Beta ได้เปิดให้เล่นวันแรกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมและก็เพื่อนๆที่เล่นกันมาตั้งแต่ช่วง Preview ก็ได้รอเกมนี้อยู่นะ จนมัน Close Beta ก็รอเล่นนะครับ แล้วก็พอมันเปิดจริงก็จะเล่นด้วยเหมือนกัน ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ มากนะครับ เกมนี้ New World เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่อยากให้มันออกมาดีนะ แล้วก็เพื่อว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหม อยากเล่นหรือเปล่า อยากทำความรู้จักเกมก่อนนะครับ ผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ออกมา นั่นก็คือ Day วัน นะครับ เป็นคล้ายๆกับ Impression หรือว่าความประทับใจแรกในการเล่นเกมนี้ เผื่อว่าบางคนจะได้ทำความรู้จักกับเกม แล้วก็ทำความรู้จักกับโลกของ New World ไปพร้อมกับผมได้เลยนะครับ แล้วผมก็ขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้จะไม่ใช่การรีวิว ไม่ได้แบบมาหยิบข้อดีข้อเสียมาเจอกันอะไรเงี้ย จะเป็นการพูดในมุมมองของผมที่มีต่อเกม แล้วก็เล่นเกม แล้วผมรู้สึกยังไงมากกว่า มันจะถูกใจใครหรือว่าขัดใจใครเนี่ยก็แล้วแต่จะคิดเลยนะครับสำหรับ New World เนี่ยหลังจากที่เรา set up นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากสร้าง ไอ ดี หรือจริงๆแล้วก็คือซื้อเกมแล้วก็โหลดเกมนั่นแหละ เราใช้ ไอ ดี Steam เข้ามาในตัวเกมนะ ก็จะมีการปรับนิดหน่อยพวกแสงสีต่างๆนะไม่ได้มีอะไรมาก พอปรับเสร็จแล้วนะครับแน่นอนมันจะมี cutscene ผมก็ข้ามไปเลยนะ เพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ถ้าอยากรู้ cutscene ถ้าอยากดูเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูตามหลังก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นช่วงแรก เป็นแบบชั่วโมงแรกในการเปิดเกมนะครับ เราต้องรีบเข้าเกม เดี๋ยวมันจะเต็ม เดี๋ยวเซิร์ฟเต็มนะ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครของเราก็เลือกได้หลากหลายนะ ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกม beta แต่จริงๆมันก็แทบจะเป็นเกมเต็มแล้วแหละ เพราะว่ามันอีกแค่เดือนเดียวนะครับ เขาคงปรับอะไรมากไม่ได้แล้ว มันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปกันในเกม แต่ก่อนจะเข้าไป เราก็จะไปเจอกับการรอคิวครับ เพราะว่าผมเข้ามาช้านะ ต้องบอกตรงๆว่าตัวเกมบอกว่าจะเปิดตอนห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันเปิดก่อนเวลา แล้วพอมันเปิดก่อนเวลาระหว่างนั้นผมกำลังกินข้าวอยู่นะครับ ผมก็เลยมาไม่ทัน พอมาไม่ทันปุ๊บ ก็เจอกับตัวแบบนี้แหละ ก็คือรอคิว หลังจากรอเป็นเวลานานนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดให้เราเข้ามาเล่น เหมือนทุกๆเกมจะเปิดด้วยการ tutorial หรือว่าการสอนการเล่นต่างๆนะครับ ใครที่เป็นขาการเล่นเกมอยู่แล้ว เป็นสายเกมอยู่แล้วเนี่ย การบังคับของ New World ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ เหมือนเกม Action Combat ทั่วไป คลิกซ้ายตี กด skill เดินไปเดินมา ไม่มีอะไรยาก แต่อาจจะมี lag นิดนึงนะ เพราะว่าตัวเกมเปิดเป็นวันแรกของ Close Beta นะ คนแห่เข้ามาเล่นกันเยอะมากนะครับ อย่างที่เรารอคิวไป ผมรอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงอะรอนานมาก แล้วก็มีคนต่อคิวกันยาวเลยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ก็คนค่อนข้างเยอะ แต่ในประสบการณ์ของผมนะครับ ในการเล่น เอ็ม เอ็ม โอ วันแรกเนี่ย เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ทำได้ดีเหมือนกันนะ รับมือกับความ lag ได้ดีนะครับ ด้วยความที่คนออกทุนเขาคือ Amazon ด้วยแหละ เขาก็มีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ เขาวางมาค่อนข้างดี มัน lag กว่านี้ได้จากจำนวนคนที่เห็นนะครับ ผมคิดอย่างนั้น หลังจากที่เล่น tutorial เสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมก็พาเรามาที่โลกของ New World นะ โดยการรับดวงตะวันยามเช้านะครับ เป็นแสงแดดสาดส่องมาโชว์ภาพอันสวยงามของเกมให้เราดูเป็นครั้งแรก พอเข้ามาในตัวเกมเป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยความที่เป็นคนที่เล่นมาจาก Preview อยู่แล้ว รู้ว่าต้องทำอะไรนะ รู้ว่าเราจะไปลงเมืองไหน รู้ว่าเราจะอยู่สีอะไรนะครับ สิ่งที่ผมทำก็แทบจะไม่ได้ศึกษาเกมเลย เพราะว่าเคยเล่นมาแล้วนะ ก็ทำ quest ส่ง quest ทำ quest ส่ง quest นะครับ หลายๆคนอาจจะพูดว่า เอ้ย มันเป็นเกม quest หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ คือมันมีแค่ตอนแรกครับที่เราต้องทำ quest ไม่นานประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งทำ quest ตามที่มันบอกนะ เขาก็จะมีการสอนระบบต่างๆในเกมแหละ สอนระบบ quest สอนระบบล่าสัตว์ สอนพวก Market Board ต่างๆ สอนการเข้าสู่สีต่างๆ เลือก faction เขาพยายามให้เรารู้จักเกมก่อน ถึงจะปล่อยเราไปทำสิ่งต่างๆ ที่เราอยากทำ เพราะว่า New World เนี่ยจริงๆแล้วเกมมันค่อนข้างเปิดนะ เราสามารถฟาร์มได้หลากหลายรูปแบบนะครับ หลังจากที่ทำ quest เสร็จแล้วนะผมก็เลือกสีแน่นอนผมจะเข้ามาอยู่ที่ Covenant นะ หรือว่าสีเหลืองนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆผมเนี่ยเล่นกันมาสีนี้ตั้งแต่ตอนอยู่ Preview แล้ว แล้วก็เมืองแรกที่ผมเลือกจะเล่นก็คือ First Light นะ เป็นเมืองท่าน้ำนะครับอยู่ข้างล่างเลย ถ้าใครที่จะมาเล่นก็สามารถมาด้วยกันได้นะครับอ้อพวกผมอยู่ในเซิร์ฟชื่อว่าอะไรสักอย่างที่มันขึ้นต้นด้วยแซมนะครับ ชื่อยาวๆอ่ะ พอ quest เราเสร็จไม่ได้มีอะไรมารั้งเราไว้แล้วนะครับ ผมก็ออกเดินทางจากเมืองเกิดของผมนะครับ ไปสู่เมืองเริ่มที่เราอยากจะเริ่มกัน นัดเพื่อนๆไว้ที่เมืองนั้นนะ ทุกคนเกิดเมืองไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปที่เมืองเดียวกัน เพราะงั้นทำ quest ตัวเองให้เสร็จ ผมก็จะไปเมืองที่ผมอยากไป ก็คือ First Light นี่กำลังออกเดินทาง ระหว่างออกเดินทางนะครับ เราก็จะเจอกับมอนเลเวลเยอะ เพราะว่าเราต้องวิ่งข้ามโซนนะ มันก็อาจจะมีมอนชื่อแดงนิดนึง อาจจะไม่ไม่ต้องกลัวมากนะ เพราะว่ามันตามเราไม่ทันอยู่แล้วถ้าเราหนี อย่างเงี้ยผมยืนตีกวางอยู่แล้วมีหมาวิ่งไล่อย่างเงี้ย เราก็แค่วิ่งหนีนะ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวมากนะ มอนมันวิ่งช้าในเกมนี้ แต่ก็ระวังไว้นิดนึง เพราะว่ามันตีแรงนะ การที่เราเวลน้อยๆ แล้วโดนมอนเวลเยอะตีเนี่ยก็ตายได้เหมือนกัน แต่ระหว่างทางที่ผมกำลังเดินทางไป First Light นะครับ ผมก็มารับเพื่อนคนหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเขายังทำ quest ไม่เสร็จ ก็เลยต้องมาตี้กันแป๊บหนึ่งนะครับ ตี้กันช่วยกันทำ quest ผมเป็น healer แล้วก็เพื่อนผมเป็นตัว damage ธนูนะครับ สาย Dex ก็มีหน้าที่มีตำแหน่งของตัวเอง ผม heal เขาตี ไหนๆก็มีโอกาสพูดถึงเรื่องการ heal ของผมแล้วนะครับ ผมต้องบอกว่าตอนที่เราเล่นเซิร์ฟ Preview เนี่ย ตัวคาถา heal ใช้ heal ได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเล็งไม่ได้ แต่ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยได้ปรับคาถา heal ให้มันสามารถ heal ได้ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ปัญหาหนึ่งที่ผมเห็นกับคาถา heal ในตอนนี้นะครับในเซิร์ฟ Close Beta เนี่ย คือมัน generate aggro ค่า aggro ถ้าใครไม่เคยเล่น MMO นะ มันคือค่าที่จะทำให้มอนเข้ามาตีเรานะครับ คนที่มีค่า aggro เยอะๆ มอนจะโกรธเราแล้วก็เข้ามาตีเราเยอะกว่า ซึ่งตัวคาถา heal เนี่ยมัน generate aggro ค่อนข้างเยอะครับ มันทำให้เรามี aggro เยอะมาก heal ครั้งเดียว มอนทั้ง map มีสิทธิ์วิ่งเข้ามาหาคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นการใช้คาถาเนี่ยต้องระวังไว้เยอะๆ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตัวเกมอาจจะต้องการให้มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง ทำให้คนเล่น heal เล่นยากไปนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ผมเล่น healer มาแทบทุกเกมเลยนะ ทุกเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่ผมเล่นผมเล่น healer หมดเลยนะ เกมนี้ทำให้ healer เล่นยากมากๆ เพราะว่าการจะหา อี เอ็กซ์ พี การจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มันจำเป็นต้อง tag มอน ต้องทำ damage ใส่มอน ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี จากมอนตัวนั้น ถ้าเราทำ damage ไม่ถึง เราก็จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสาย heal ด้วย เราต้อง heal ไปด้วย และโดนมอนตีอีก และต้องทำ damage อีก มันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าไม่มีตี้ ค่อนข้างเก็บเลเวลยากจริงๆด้วยคารา heal ยกเว้นจะแบบไม่ heal แล้วก็ยืนยิงอย่างเดียว หรือว่าใช้ skill บาง skill ที่มันมี damage บ้างในการทำ damage เอ โอ อี ใส่มอน แต่มันก็ยังยากกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ยากกว่าอาวุธอื่นๆ ที่มันแค่เดินเข้าไปตีก็สามารถได้เลเวลได้แล้ว แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ผมก็ยังจะเล่นตัวคารา heal อยู่นะ เพราะว่านี่มันเป็น close beta นะครับ เซิร์ฟ test ผมก็จะทดลองให้หมดนะว่าเอ้ยคารา heal เนี่ย ตอนนี้มันเล่นได้ขนาดไหน ลง dungeon มันต้องการขนาดไหน แล้วพอตัวเซิร์ฟจริงออกมาเนี่ย เราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเราจะเล่น heal เลยหรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วผมรู้สึกยากที่จะเล่น ผมก็อาจจะไม่เล่นมันก็ได้ แต่ถ้ามันจำเป็นแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นใน end game พอเรามีตัวแท้งที่เขาดึง aggro ให้เราได้แล้ว พอเรามีตำแหน่งที่ชัดเจนเนี่ย มันอาจจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ยังเป็น day one อยู่ เพราะงั้นผมยังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมพูดไปเป็นแค่มุมมองแรกที่ผมได้เจอกับคาราฮิลใน Close Beta แล้วก็ที่มันต่างกับตัวของ Preview นะครับ หลังจากช่วยเพื่อนรักเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้มาถึง First Light นะ เมืองแรกเมืองเกิดของเรานะครับ เมืองที่เรารักนะ First Light ของเรา พอมาถึงปุ๊บก็สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือต้องเช็คอินกับตัวของเอ่อเจ๊เจ๊โรงนอนนะครับเขาเรียกอะไรโรงเตี๊ยมเออเจ๊โรงเตี๊ยมนะครับเช็คอินเพื่อถ้าเราตายแล้วเราจะสามารถกลับมาที่เมืองนี้ได้ แล้วก็เราสามารถ warp ได้ด้วยทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะมี warp ฟรี ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน เราสามารถ warp กลับมาที่เมืองต้นเราได้ เมืองที่เราเช็คอินน่ะเช็คอินเสร็จแล้วระหว่างรอเพื่อนๆมารวมตัวกันนะผมก็สร้างกิลด์แน่นอนครับกิลด์นี้ก็กิลด์ของ New World นะ ก็จะมีให้เลือกตัวของโลโก้เองด้วยนะครับ อาจจะไม่สามารถทำเองได้หมด แต่ว่ามันก็มีตัวเลือกมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งรูปแบบแล้วก็ตัวของสัญลักษณ์ แล้วก็ชื่อกิลด์แน่นอนมันต้องตั้งได้อยู่แล้วนะ ตั้งชื่อกิลด์นะครับ แล้วก็ใครที่เหงาๆนะครับเล่น Close Beta แล้วอยากเข้ากิลด์แล้วอยู่สีเหลืองนะ เพราะมันต้องอยู่สีเดียวกันนะครับ ถ้าอยากเข้ากิลด์เราก็สามารถเข้าได้นะ ไปคุยได้ใน Discord Nox เอ็ม เอ็ม โอ เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ เป็น Discord ของเพื่อนผมเอง แล้วก็เพื่อนผมทำช่องอยู่ด้วยนะครับ ช่อง Nox เอ็ม เอ็ม โอ ก็สามารถไปดูได้ ตอนนี้เพื่อนๆก็มากันครบแล้วนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวออกไปทำ quest เพื่อเก็บเลเวลนะ เก็บของเข้าคลัง เหลือ Inventory ไว้เยอะๆ เพื่อจะได้เก็บของเก็บอะไรได้นะครับ แล้วก็วิธีการทำ quest ฟาร์มของพวกผมเนี่ย จริงๆมันมีวิธีฟาร์มหลากหลายนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ New World มันค่อนข้างเปิด ใครจะไปฟาร์มมอนจะไปทำอะไรก็ได้ แต่พวกผมถนัดในการทำตัวของ mission นะ ก็คือ mission ของแต่ละสี มันจะมีให้ทำทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะครับ แต่ตอนเลเวลน้อยเนี่ยเน้นทำ พี วี อี ไปก่อน เพราะว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปตีกับคนอื่น เราก็รับ quest จากตัวของ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วมันก็จะบอกให้เราไปไหน ก็ไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไปทำ quest นั้นๆที่มันบอกให้ทำแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest รับของ หมายถึงแบบเก็บของ เก็บกล่องตามโซน ฆ่ามอนตามโซน แล้วก็ ล่าสัตว์ quest ล่าสัตว์เนี่ยบอกไว้อย่างหนึ่งว่าต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะว่าสัตว์มันมีจำกัด มันอาจจะมีการไปแคมป์ตรงนั้นแล้วฟาร์มแข่งกัน มันค่อนข้างยากกว่า quest อื่น เพราะงั้นถ้าไปทำแล้วมันทำยากจริงๆ มีคนเยอะจริงๆ ผมแนะนำว่า abandon ไปก่อน แล้วไปรับ quest อื่นมาทำมันเร็วกว่านะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะทำ quest นั้น ลองวิ่งดูรอบๆตัว marker มันจริงๆแล้วอ่ะไอมอนที่เราต้องไปฟาร์มหรือว่าสัตว์ที่เราต้องไปล่า มันไม่ได้อยู่แค่ตรง marker นะครับ มันอยู่รอบๆ แต่ว่าคนหลายๆคนอ่ะจะไปแคมป์แค่ตรง mark มันเลยทำให้ตรงนั้นอ่ะของมันหมด สัตว์มันหมด ไม่มีที่ให้ฟาร์ม เราลองขยับออกมานิดนึง อาจจะเจอตัวที่เราฟาร์มอยู่นะครับ อย่างหมู มันมีรอบๆเมืองเลย เราก็สามารถหาหมูแถวๆนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมูตรงนั้นนะ แค่มันจะมีชื่อนะครับ มันจะมีชื่ออยู่ หมูตัวนี้ให้เราล่า ก็แค่หาหมูที่ชื่อนั้นแหละ อันนี้เป็น trick เล็กๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ แต่ว่าผมแนะนำถ้ามันคนเยอะจริงๆสำหรับ quest ล่าสัตว์เนี่ย abandon ไปเลย แล้วไปทำอันใหม่เร็วกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าพวก quest ฆ่ามอนเนี่ย มอนมันเกิดตลอดเกิดเยอะนะครับ quest เก็บกล่องมันไม่ได้แย่งกับใครอยู่แล้วนะ มันกล่องมันอยู่ที่เดิมด้วย เพราะงั้นถ้าเราไปตรงนั้นบ่อยๆ เราจะจำได้เองนะว่า เอ้ย กล่องมาอยู่ตรงนี้ เราวิ่งเก็บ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 ก็เสร็จละ หลังจากฟาร์มกันได้ สามสี่ รอบนะ ก็แยกย้ายกันนอนนะ เลเวลก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วพรุ่งนี้วันต่อไปค่อยมาฟาร์มกันอีกทีนะครับ นั่นก็เป็นอันสิ้นสุด Day วัน ใน New World ของเรานะครับ ก็ถ้าใครชอบสไตล์คลิปแบบนี้นะ ผมไม่เคยทำเลยนะสไตล์คลิปแบบนี้ แต่ว่าคิดว่าเออมันน่าทำดี เพราะว่ามันเป็นการผจญภัยครั้งใหม่นะ ผมก็เลยอยากจะให้หลายๆคนที่อาจจะรู้จักเราอยู่แล้ว หรือว่าไม่รู้จักเราเลยเนี่ย มารู้จักเกมรู้จักผมไปพร้อมกัน ก็น่าสนุกดี ถ้าชอบนะแล้วมีกระแสตอบรับดี ผมอาจจะทำ day ต่อๆไป หรือว่าวันต่อๆไปมาเพิ่มนะครับ ก็ยังไงคอมเมนต์ช่วยกันนะครับ แล้วก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะ ใครที่กด sub อยู่แล้วเนี่ย รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้อัลกอริทึมของ YouTube มันโชว์ให้คนอื่นเห็นมากขึ้นนะ จะทำให้ช่องเราโตขึ้นได้มากขึ้น พูดกันตรงๆเลยนะ เพราะว่าระบบอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะ คือยิ่งมีคนมา interact หรือว่ายิ่งคนมีคนมาแบบปฏิสัมพันธ์ มันใช้คำนี้ปะปฏิสัมพันธ์กับช่องเราเยอะขนาดไหนเนี่ย มันยิ่งโชว์ให้คนอื่นที่ไม่เคยเจอช่องเรา เจอช่องเราได้มากขึ้น โอเคบ่นกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมติดตามด้วย บ๊ายบาย
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.